สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็น Pick a Card นะครับเป็นคลิปของการเลือกกองไพ่เป็นเรื่องของความรักนะครับเรื่องของหัวใจ เป็นการ ฟังสนุกสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแต่ผมก็จะพยายามอ่านไพ่ด้วยความใส่ใจ อย่าได้เครียดอย่าได้ซีเรียสใดๆนะครับให้ฟังรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเท่านั้นก็พอ อะไรถ้าว่าไม่ดีหรือผิดพลาดประการใดผมหมอหยุ่นขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมได้ทำการเปิดไพ่แทนไว้แล้วเป็นไพ่สามกองนะครับที่จะให้เลือก นะครับชอบกองไหนก็เลือกกองนั้น ไพ่กองที่หนึ่งนะครับเป็นไพ่หนึ่งถ้วยไพ่กองที่สองเป็นไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่กองที่สามเป็นไพ่สามถ้วยนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกั๊ก นะครับสามกองไพ่ให้เลือก เลือก ตัดสินใจรักกองไหนเลือกกองนั้นนะครับผมให้เวลาเลือกกองไพ่นะครับหนึ่ง สอง สามเลือกไพ่เลยครับ คิดว่าคงจะได้กองไพ่ที่ท่านเลือกแล้วนะครับ ใครที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกั๊ก เรามาเปิดไพ่ดูกันนะครับว่าใครกัน ที่รักคุณหมดใจแบบไม่มีกั๊กนะครับ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ใครที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกั๊กนะครับ เรามาเปิดดูกันว่าไพ่ ที่เปิดเอาไว้นั้นจะเป็นใครได้บ้างนะครับ ห้าไม้เท้าเขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะครับ เขากับคุณนั้น จะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆว่า เมื่อเวลาเจอกัน พบกันทีไรก็มักจะ มีเรื่องทะเลาะ ให้ สนุกสนุกอยู่เรื่อยนะครับเจอกันพบกัน ก็มีความคิดที่แตกต่างกันเจอกันชวนทะเลาะกันทุกครั้งอยู่ร่ำไปนะครับ คล้ายๆกับละครของไทยนะครับที่ว่า พระเอกนางเอกแรกใหม่ๆเวลาพบเจอกันทีไรก็มักจะทะเลาะ ก็เรียกว่าชวนกัดกันทุกทีนั่นแหละครับ แต่ผลสุดท้ายในตอนหลังๆ ก็จะมีความรัก ให้กันและกันด้วยใจที่แนบแน่นนะครับ ก็เรียกว่า ความคิดเห็นต่าง ที่สร้างความสัมพันธ์นะครับ เด็กถือเหรียญเขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันได้นะครับ เขาอาจจะมีความแตกต่างกับคุณในเรื่องของอายุนะครับบางทีเขา อาจจะน้อยกว่าคุณหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะครับหรือถ้าอายุ พอๆกันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของความคิดนะครับ ที่แตกต่างกัน เขาจะ เฝ้าดูคุณติดตามดูคุณอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไร อยู่ที่ไหน ถ้าว่าเขามีเวลาว่างจากการงานเขาก็จะเฝ้าจดจ้องมองอยู่แต่คุณอยู่ร่ำไป ถ้าเขาสามารถติดตาม คุณได้ทุกเวลาเขาก็คงจะตามไปดูคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับก็ไม่เคยละสายตา จากคุณเลยแม้แต่น้อยนะครับ เขามองว่าคุณเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาเสมอ นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร ในสายตาคนอื่นแต่สำหรับในสายตาเขา คุณก็คือ ผู้ที่เป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาในทุกๆเวลานะครับ เจ็ดเหรียญ คุณและเขาเคยเป็นเพื่อนกันมา ในตอนแรกๆนะครับก็อามีการคบกันในลักษณะเพื่อนมาเรื่อยๆแต่ก็เป็นเพื่อนที่ชวนทะเลาะกันนั่นแหละครับเจอหน้าก็ทะเลาะกันเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณกับเขานั้นได้มีความรักกันเป็นแฟนแล้วหรือยังนะครับแต่จุดเริ่มต้นก็มาจากความเป็นเพื่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะคิด รักเขาเป็นแฟนหรือเปล่าแต่ส่วนเขานั้น มีความคิดในใจของเขาเขาก็กระดึบ ขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่จะเป็นแฟน กับคุณนะครับจะคบคุณในฐานะแฟน ให้ได้นะครับหรืออาจจะเป็นแฟน กับคุณแล้วในตอนนี้ก็ได้แต่จุดเริ่มต้นก็คือมาจากความเป็นเพื่อน เพื่อนที่คบกันมานะครับ สิบไม้เท้า เขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ นะครับเมษสิงห์ธนูได้ ก็เป็นผู้ที่ มีความบากบั่นขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะครับเป็นผู้ที่ไม่ยอม แพ้ต่อชะตาของชีวิต หวังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตให้เติบโตกว่าที่เป็นอยู่ ในปัจจุบันนะครับหวังที่ว่าในอนาคตเขาจะเป็นผู้ที่จะ ดูแลคุณได้ถ้าว่าเขาและคุณเป็นแฟนเป็นคู่รักที่จะใช้ชีวิตกัน ในอนาคตนะครับ เดอะสตาร์ เขาผู้นี้อาจจะเป็นชาว ราศีกุมก็ได้นะครับ ชาวธาตุลม เขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยรักความสงบรักสันโดษ เป็นคนที่อยู่ติดบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม จิตใจของเขาเป็นผู้ที่มี ความโอบอ้อมมารีต่อผู้อื่นเสมอ มักใช้ ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับเรียบง่าย แต่เป็นคนที่รู้จัก เป็นคนที่รู้จักในหมู่คนหมู่มากนะครับ เป็นผู้ที่มีพื้นฐานฐานะ ทางครอบครัวดีคนหนึ่งนะครับ เขา เป็นผู้ที่คบกับคุณมา ในแรกๆก็มีความเป็นเพื่อน นะครับเป็นเพื่อนคบกันมาแบบเพื่อนเหมือนที่ว่า ตบหัวลูบหลังอะไรประเภทนั้นที่หยอกล้อกันได้และก็มักจะมีความคิดเห็น ในแตกต่างกันที่แบบชวนทะเลาะเห็นกันก็ขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ก็เป็นความสร้างความผูกพันในเรื่องของจิตใจนะครับไม่ว่าจะ คิดเห็นคนละแบบกันก็ตาม นะครับ เขามองคุณเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขา ไม่เคยละสายตาจากเขา เขาพยายามจะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนในเลื่อนขึ้นมาเป็นแฟนนะครับ และก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาเป็นแฟนกับคุณได้แล้วหรือยัง นะครับถ้ามีกลุ่ม บุคคลลักษณะนี้ที่คบกับคุณอยู่ก็อาจจะเป็นคนที่รักคุณหมดใจแบบไม่มีกั๊กนะครับ และก็นี่ก็คือ ผู้ที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกั๊กนะครับ ไม่ว่า จะเป็นแบบไหน ถ้าคุณและเขาเกิดความรักขึ้นในหัวใจทั้งสองแล้ว ก็ขอให้เป็นความรักที่ปลอดภัยนะครับและเป็นรักที่อบอุ่นใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ พบกันใหม่กับผมในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ เรามาดูกันว่าใครกันที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกั๊กนะครับก็เป็นใครได้บ้าง Judgment เขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูได้นะครับ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่ว่องไว นะครับปากกับใจจะตรงกันเสมอ เป็นคนชอบพูดชอบคุย แต่เวลาที่เขาโมโหนั้นจะเป็นผู้ที่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ บางทีก็เป็นคนที่ดูยากถึงอุปนิสัยของเขาดูลึกลับชอบกล เวลาที่คบกับคุณเขาจะเปิดเผยในทุกๆอย่างที่ความเป็น เป็นความตัวตนของเขานะครับเขาจะไม่ปกปิดบังแม้แต่ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวตนในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ เขาจะเปิดเผยให้คุณเห็นตลอดนะครับไม่คิดที่จะปกปิด ในความเป็นตัวตนที่ไม่ดีเพื่อที่จะไม่ให้คุณเห็นแต่อย่างใดนะครับ เพราะในความคิดของเขาเขาคิดว่า ทั้งด้านดีและไม่ดีของเขาถ้าเปิดเผยให้คุณเห็นตั้งแต่ตอนแรก ก็จะเป็นการเสีย ดีเสียกว่านะครับที่จะมาปกปิดตัวตนที่ไม่ เป็นทางที่ดีนักนะครับเพราะว่า คนเราถ้าจะรักกันนะครับถ้าคุณจะรักเขาไม่ว่าตัวตนเขาจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณรักเขาตั้งแต่ตอนแรก ในอนาคตต่อไปถ้าสิ่งที่ไม่ดีในความเป็นตัวตนของเขาเปิดเผยออกมา คุณอาจจะรับไม่ได้ในภายหลังก็ได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียใจในเรื่องของความรักก็ได้ แต่ถ้าเขา เปิดเผยในทุกๆอย่างในความเป็นตัวตนของเขาไม่ว่าจะก็ดีหรือไม่ดี ถ้าคุณรับได้ตั้งแต่ตอนแรกความรักก็จะ เป็นไปด้วยดีในอนาคตตลอด ไปนะครับ นี่คือในความคิดของเขาสำหรับ ผู้นี้นะครับ เขาอาจจะเป็น ชาวราศีกันได้นะครับธาตุดิน เขาเป็นผู้ที่ รักสันโดษสมตะ ไม่ชอบในความวุ่นวายกุลาหลนะครับ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆตามลำพังมีความ มีโลกส่วนตัวสูงมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นชอบผู้ที่ชอบเรียนรู้ จะใฝ่หาหลักธรรม เพื่อที่จะ นำมา ให้ชีวิตมีแต่ความสว่างสดใส ในการที่จะเดินก้าวไปในอนาคตโดย ใช้หลักธรรมะเป็นการนำทางเสียมากกว่านะครับ เป็นคนที่ เก่ง ฉลาดแต่ก็ไม่ชอบโอ้อวดในความเก่งในความฉลาดหรือความดีของตนนะครับ จะเก็บเอาไว้ไม่ ชอบโอ้อวด นะครับ หกดาบ เขาอาจจะเป็น ชาวธาตุลมนะครับ เมถุนตุลกุม เขาผู้นี้ ต้องเป็นคนไกลจากคุณแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษาก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาว ชาติเดียวกันแต่อยู่คนละ พื้นฐานพื้นถิ่นฐานของ ประเทศก็ได้นะครับกว่าจะเจอกันได้ก็ต้อง ข้ามน้ำข้ามทะเล นั่งรถนั่งเรือฝ่าฟันกันมา เป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับถึงที่จะสามารถได้พบได้เจอกันได้นะครับ อัศวินถือเหรียญ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้เช่นกันนะครับพฤษภกันมังกร เป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะครับ มีการงานที่มั่นคงทำงานเก่ง เป็นคนที่กล้านะครับกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ที่มีความรอบคอบ ในทุกๆเรื่องของการทำงานนะครับเป็นผู้ที่เก่งสามารถพลิกสถานการณ์วิกฤต ให้กลับกลายเป็นโอกาสได้ดี นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ที่ รู้จักอดออมเป็นผู้ที่เก็บเงินเก่งผู้หนึ่งนะครับ ราชินีถือไม้เท้า เขาผู้นี้ก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้นะครับเป็นคนไม่ขี้เกียจสันหลังยาว นะครับขยันขันแข็งมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูง มีความบากบั่นที่จะสร้าง งานสร้างอนาคตนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นที่จะสร้างตนสร้างฐานะ ด้วยความขยันหมั่นเพียร เพื่อที่จะสร้างตนให้เป็นผู้ที่สามารถดูแลคู่ครองได้ใน อนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าว่าเป็นผู้หญิง เขาก็มีความเก่งมีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ที่สามารถหารายได้เลี้ยง ดูตัวเองได้ด้วยดีโดยอาจจะไม่ต้องพึ่งพา ผู้ที่เป็นสามีให้ต้องมาเลี้ยงดูก็ได้นะครับ เป็นผู้ที่มีเสน่ห์ ผู้หนึ่งนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็มีความหล่อ smart แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ที่น่าหลงไหลผู้หนึ่งนะครับ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็คือ เป็นผู้ที่ จู้จี้จุกจิกนะครับถ้าว่า คุณไม่ค่อยชอบผู้จู้จี้จุกจิกก้อนอาจจะต้องใช้ความอดทนในการคบกับเขาสักหน่อยนะครับ เขาเป็นผู้ที่รักคุณหมด ใจนะครับไม่มีกัก นี่ก็คือบุคลิก ของผู้ที่ เป็นคนที่รักคุณหมดใจ ไม่มีกัก ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือเป็นรักแบบไหน ถ้าคุณและเขาเกิดความรักขึ้นในหัวใจทั้งสองแล้วก็ขอให้เป็นความรัก ที่ปลอดภัยและก็เป็นรักที่อบอุ่นในใจทั้งสองคนนะครับ พบ กับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ ใครที่รักคุณหมดใจไม่มีกั๊ก ครับเป็นใครได้บ้างมาเปิดไพ่ดูกันสี่เหรียญเขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภ กันมังกรนะครับ เป็นผู้ที่ขี้หึงขี้หวง นะครับถ้าเขารักคุณ เขาจะแสดงอาการหึงหวง ออกมาให้คุณเห็นเรื่อยผู้อื่นเห็น ได้อย่างโจ่งแจ้งออกแสดงการหึงหวงออกโดยการออกออกหน้าออกตาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ตามนะครับ เป็นคนที่มีความรู้จักคุณค่าของการใช้จ่ายเงินเป็นคนที่รู้จักมัธยัสถ์เก็บออมสะสมนะครับเป็นคนตระหนี่ ไม่ฟุ่มเฟือย นะครับใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ต้องจ่ายเท่านั้น ถ้าเวลาที่จะไปกับคุณไปจับจ่ายใช้ซื้อของอะไรก็ตามแต่นะครับคุณก็ต้องคิดอย่างหนัก ในเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณนะครับเพราะบางทีของที่เขาซื้อนั้นบางทีอาจจะให้อาจเป็นผู้จ่ายแทนก็ได้นะครับ อัศวินถือไม้เท้า เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะครับ ถ้าผู้ชายก็ดูหล่อเท่ smart ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูเป็นผู้ที่ถูกตาต้องใจของใครๆที่ได้พบเห็นนะครับ เป็นคนที่เอาการเอางานทำงานว่องไวทำงานเก่ง มีความคิดไอเดีย ในการที่จะทำงาน อยู่เสมอๆนะครับ เป็นคนที่เอาการเอางาน แต่ก็จะ ขาดความรอบคอบสักหน่อยนะครับเพราะเป็นคนที่คิดไวทำไว ก็เลยขาดความคิดไตร่ตรองนะครับแต่เป็นผู้ที่ฉลาดเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ชอบออกสังคมกับงานปาร์ตี้ นะครับกับผู้คนเข้ากับผู้คนได้ง่ายได้ด้วยดีนะครับรักเพื่อนพ้อง มีเพื่อนเยอะนะครับ ถ้าในเรื่องของความรักคนคนนี้นะครับเวลาเขารักใคร ก็จะ เข้าถึงคนที่เขารักแบบเรียกว่าเช้าถึงเย็นถึงเลยทีเดียว ถ้าเปรียบอาหารก็ มากกว่าอาหารสามมื้อด้วยซ้ำไปที่แถมอาหารว่างด้วยซ้ำนะครับ คุณจะรู้สึกว่าอะไรเพิ่งเจอกันเมื่อยกยก แป๊บเดียวก็มาเห็นหน้ากันอีกแล้ว นะครับ แปดถ้วยเขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุ น้ำได้นะครับ มีนกรกฎพิจิก ในอดีตนั้นบางทีเขาอาจจะเคยหันหลังให้กับเรื่องของความรักมาก่อนนะครับรักที่ไม่สมหวังรักที่เติมเต็มให้กับหัวใจของเขาไม่ได้หรือเขาอาจจะ ให้การเสียสละในเรื่องความรัก ที่เดินออกมาทั้งๆที่ไม่อยากจะ เสียความรักนั้นไปก็ได้นะครับแต่ก็จำเป็นที่จะต้องเสียสละ ละทิ้งออกมาปล่อยมือออกมานะครับหรือไม่ก็ก็อาจจะเป็น พ่อไม้แม่ไม้ผ่านจากการหย่าร้างหรือได้อดีตนั้น ผ่านการจากการหย่าร้างมีคู่ครองมาแล้วก็ได้นะครับ เก้าไม้เท้า เขาผู้นี้อาจจะเป็นชาว ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แม้จะเคยเจ็บผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนนะครับแต่เมื่อเขามารู้สึกรักคุณแล้ว เขาก็พร้อมที่จะมอบใจ มีใจที่จดจ่ออยู่กับเพียงคุณเท่านั้นนะครับ ให้ความรักให้ความใส่ใจ ให้ความดูแลคุณเพียงผู้เดียวนะครับส่วนรักอดีตต่างๆ เขาก็จะพยายามคัดออกไปจากความคิดของเขาให้หมดนะครับ แม้ว่าปัจจุบันอาจจะมีหลงเหลืออยู่ในความคิดในจิตใจเขาอยู่บ้างแต่เขาก็จะ กระจัดออกไปเพื่อที่จะมอบดวงใจดวงเดียวเป็นที่รักให้กับคุณเพียงหนึ่งเดียว ที่มั่นคงนะครับ อัศวินถือถ้วย เขาผู้นี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว แม้ว่าจะไม่หล่อไม่สวยก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เป็นคนที่มีบุคลิกดีนะครับทั้งหญิงทั้งชาย แม้จะไม่สวยไม่หล่อก็ตามนะครับ เป็นคนที่เจ้าชู้ ชอบแต่งตัวให้สวยๆงามๆอยู่เสมอนะครับเพื่อให้เกิดความมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆนะครับ เป็นคนที่มีความ มีความหวานมีโรแมนติกในเรื่องของความรักเป็นอย่างมากนะครับเป็นผู้ที่ สร้างความโรแมนติกให้กับคุณได้ดีผู้หนึ่งนะครับถ้าว่าคุณกับเขาเป็นคู่รักกันนะครับ บุคลิกต่างๆของเขาผู้ที่รักคุณแบบหมดใจไม่มีกักนะครับ ก็ เป็นได้ทั้งชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะครับหรือ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำ ก็ได้นะครับมีนกรกฎพิจิกนะครับ ไม่ว่าเขาจะ เป็นใครแบบไหนนะครับ หากว่าคุณและเขาเกิดความรักขึ้นในหัวใจทั้งสองแล้ว ก็ขอให้เป็นความรักที่มีความปลอดภัยและเป็นรักที่มีความอบอุ่นในใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ พบกับผมใหม่ ในคลิปต่อไปครับขอบคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่ที่สามนะครับ สวัสดีครับ